สวัสดีค่ะ พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรัก และชื่นชอบอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้รัญญาจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องไรอัลกาจบัณฑิต ให้แม่แม่ FC แฟนคลับได้รับทราบ วันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2567 ลูกชายแห่งชาติ น้องไรอัลกาจบัณฑิต น้องซัน น้องฟอร์ม ทีมงานและ FC แฟนคลับแม่ๆที่ไปทริปทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่น วันนี้เตรียมตัวเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้วนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้น้าปามีโพสต์ภาพของสามหนุ่ม ที่กำลังจะเริ่มทำการแสดงมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษสำหรับทริปนี้ งานนี้ไม่มีไลฟ์สดให้ชมนะคะ มีแต่ภาพนิ่งที่น้าปาโพสต์มาให้ชม เป็นภาพความน่ารักของสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์ม ส่วนคิวงานหลังจากน้องไรอัลกลับถึงประเทศไทยแล้ว ก็ต้องเดินทางขึ้นเหนือทันที กับคิวงานในวันที่ 21 มีนาคม 2567 น้องจะไปขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ต ในงานประจำปีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ขึ้นเวทีเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป FC แฟนคลับจังหวัดนครสวรรค์ ไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ